เราจะดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธีและดีต่อสุขภาพของเรา เป็นที่ทราบกันดีว่า ร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ระบบย่อยอาหาร ระบบเลือดหมุนเวียนไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้เป็นอย่างดี มีการขับสารพิษออกจากร่างกายได้ หากร่างกายได้รับน้ำเปล่าในแต่ละวันไม่เพียงพอ จะส่งผลเสียต่อร่างกาย เช่น เลือดมีความหนืดข้น หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้ไม่เพียงพอ อันจะส่งผลให้เกิดโรคต่างๆ ทั้งโรคหัวใจ โรคสมองเสื่อม และโรคอื่นๆอีกตามมา ดังนั้น เราจึงควรดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอและถูกวิธี แต่เราจะดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธีเพื่อให้ดีต่อสุขภาพของเรา เชิญมารับฟังกันได้เลยนะครับสำหรับปริมาณน้ำที่เราต้องการในแต่ละวัน เราควรดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายของแต่ละคน โดยคิดจากน้ำหนักตัวของเราคูณด้วย สามสิบสาม ถ้าเราน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัม คูณด้วย สามสิบสาม จะเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ซีซี เราควรดื่มน้ำอย่างไรให้ถูกวิธี น้ำที่จะดื่มควรจะเป็นน้ำเปล่าที่มีอุณหภูมิห้อง ไม่ร้อนหรือเย็น แต่ในตอนเช้าหลังตื่นนอน ควรดื่มน้ำอุ่นเพื่อช่วยในการขับถ่ายให้ดียิ่งขึ้น เพื่อลำไส้ของเราจะได้สะอาด ควรดื่มน้ำให้เพียงพอกับน้ำหนักของแต่ละคนในแต่ละวัน โดยนับรวมปริมาณอื่นๆ เช่น น้ำผักผลไม้ น้ำซุป และน้ำแกง เป็นต้น ควรดื่มน้ำเปล่าหลังตื่นนอนอย่างน้อยหนึ่งแก้ว ควรดื่มน้ำก่อนและหลังอาหารแต่ละมื้อประมาณ สามสิบ นาที ไม่ควรดื่มน้ำในระหว่างการทานอาหารและหลังทานอาหารทันที เพราะจะทำให้น้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเรานั้นเจือจาง ไม่ควรดื่มน้ำเย็นจัด เพราะน้ำเย็นจะทำให้ระบบภายในร่างกายของเรานั้นต้องทำงานเพิ่มขึ้น เพื่อปรับอุณหภูมิให้เท่ากับร่างกาย ก่อนจะดูดซึม ทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนแอและเสียพลังงานได้ ไม่ควรดื่มน้ำปริมาณมากรวดเดียวหลายๆแก้ว เพราะจะทำให้เกิดภาวะโซเดียมในเลือดต่ำ หรือภาวะน้ำเป็นพิษ ซึ่งเกิดจากการดื่มน้ำปริมาณมากเกินไปภายในช่วงเวลาสั้นๆ อาจส่งผลให้เกิดอาการปวดศีรษะ อาเจียน อ่อนเพลีย เป็นตะคริว กล้ามเนื้อเกร็ง สับสน มือและเท้าบวม หากไม่รีบไปพบแพทย์ อาจจะมีอาการรุนแรงขึ้น เช่น สมองบวม และเสียชีวิตได้ ส่วนการดื่มน้ำน้อยเกินไป ไม่เพียงพอต่อร่างกาย จะเกิดภาวะขาดน้ำ ซึ่งเป็นภาวะที่ร่างกายของเรานั้นสูญเสียน้ำมากกว่าที่ร่างกายจะได้รับ เช่น การสูญเสียน้ำทางเหงื่อ ลมหายใจ และการขับถ่าย ปัสสาวะมีสีเข้ม มีอาการอ่อนเพลีย ลิ้นแห้ง ปากแห้ง ท้องผูก เกิดนิ่วในไต อาจมีอาการรุนแรงถึงขั้นช็อกและเสียชีวิตได้ ควรดื่มน้ำเปล่าที่สะอาด จะดีต่อสุขภาพมากกว่าการดื่มน้ำอัดลม น้ำผลไม้ที่เติมน้ำตาล อาจส่งผลให้เกิดโรคเบาหวานและโรคอ้วนได้ สตรีที่มีอาการปวดท้องช่วงมีประจำเดือน ควรงดดื่มน้ำเย็น เพราะจะทำให้อาการปวดท้องนั้นมากขึ้น การดื่มน้ำแร่นั้น องค์การอนามัยโลกไม่แนะนำให้ผู้บริโภคมุ่งที่ส่วนประกอบของน้ำแร่มากนัก เนื่องจากสารอาหารในน้ำแร่ยังไม่สามารถระบุปริมาณที่แน่นอนได้ และอาจปนเปื้อนสารตกค้างจากบรรจุภัณฑ์ หากเก็บไว้นานในที่มีอุณหภูมิและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนะครับ การดื่มน้ำให้ถูกวิธีและมีปริมาณเพียงพอแก่ร่างกายของแต่ละคน จะช่วยให้เรามีสุขภาพแข็งแรง มีผิวพรรณดี ห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคสมองเสื่อม โรคไต โรคเบาหวาน โรคอ้วน และโรคอื่นๆ นอกเหนือจากที่เราได้บริโภคอาหารให้ครบห้าหมู่ และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง กรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ